เก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้า ขบวนนางรำงามๆผ่านมาหน้าตลาดหันไปอีกที่หนึ่งเห็นมีหอดขบวนช้าง สัญชาตญาณเนาะรีบจับกล่องทันทีอ้าหมู่เขาแล้วเขาบอกว่าเป็นขบวนแห่บุญพเวทเทศมหาชาติของวัดบ้านระแงง แล้วเจ้าทายอยู่ไสละแอดทายอยู่หน้าตลาดสดศรีขอรภูมิมื้อนี้ฉันได้ให้อาหารช้างเป็นครั้งแรกของชีวิต แต่ว่าฉันเป็นคนสุรินทร์เป็นคนย่านช้างเบิ่งไกลๆพอเบิ่งได้ แต่อยู่ใกล้ชิดนี้ไม่เคยใกล้ชิดเลยวันนี้มีโอกาสให้อาหารช้าง ความรู้สึกตอนนี้นะหรือ <laughs> สิบอกจังไดดีพี่น้อง มันตื่นเต้นแห้งแห้งกล้วยหอมหวีนี่ก็ใหญ่บักคักเลยกะว่าสิป้อนน้องช้างให้ได้จักสองเชือกแต่ว่าตัวแรกนั้นไม่ยอมเชือกที่สองมาฉันก็แล่นไปคั่วเอากล้วยหอมมาอีกหวีหนึ่งรู้สึกเริ่มชินแล้วตอนนี้ไม่ย่านไม่กลัว แล้วเป็นคนสุรินทร์จะได้จังย่านช้างแอดสิบอกว่าแอดย่านของใหญ่อีหลี เชือกที่สองผ่านไปแล้วเชือกที่สามก็กำลังจะเข้ามากล้วยหอมกำลังสุกงามๆนี่บ่ต้องขายเลยพี่น้องมื้อนี้เอาบุญเอาบุญขบวนแห่บุญพเวทมื้อนี้ก็สิมีเล่นสงกรานต์นำจ้าเพิ่นสิจัดให้ถึกมื้อสงกรานต์เป็นขบวนบุญพเวทอลังการงานช้างได้ร่วมบุญนำเพิ่นก็ได้ให้อาหารช้างมื้อนี้จ้า เก็บภาพบรรยากาศหน้าตลาดสดศรีขอรภูมิมาให้เบิ่งจ้ามื้อนี้ขบวนแห่กองบุญก็สิตามมาตามหลังช้าง เห็นความสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวของพี่ๆน้องๆเฮาฉันก็ได้ทำบุญไปด้วยสาธุขบวนแห่ก็จะมีรดน้ำมนต์ด้วย ฉันก็วิ่งไปรดน้ำมนต์เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง หลวงพ่อก็เคาะหัวให้ป๊อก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  ปื๊ดแนมไปทางหลังขบวนคือยาวคักแท้ขบวนข้างหลังก็สิมีขบวนรถแห่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เล่นน้ำม่วนได้แต่เบิ่งความม่วนได้แต่อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็สิมีขบวนอันนั้นขบวนอันนี้ผ่านมาหน้าตลาด ส่วนแอดก็ไปไหนไม่ได้หรอกช่วงนี้แอดก็ต้องอยู่หน้าร้าน พี่น้องๆ เอฟ ซี เด้อได้เล่นน้ำก็เล่นเพื่อแอดด้วย เป็นบุญจังสี่ก็เป็นบุญสามัคคีเนาะพี่น้องจ๋าเห็นขบวนเพิ่นยาวยาวสนุกสนานกับการเล่นน้ำไปนำอีสานบ้านเฮาม่วนคักพี่น้องย่ามนี้เนาะตามหมู่บ้านที่มีวัดตอนนี้ก็กำลังม่วนคือกันสมกับคำว่าวันครอบครัว ครอบครัวได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันตอนลูกหลานที่อยู่ไปเฮ็ดงานทางไกลก็ได้กลับมา มาอาบน้ำพระในบ้านเนาะจ้ะเนาะได้ล้างแขนล้างขาให้พ่อให้แม่ที่ไหนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพระในบ้านปูดเพิ่นกำลังม่วนพี่น้องเอ้ยเบิ่งวะเชิบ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 มวนมวนอุ้ยลีลาแต่ละคนบรรยากาศนี่ก็สิเห็นยามสงกรานต์เนาะค่ะเนาะยามสงกรานต์นี่ก็จะเห็นบรรยากาศนี้สิเต้นก้องเหย้าเมื่อยซ้ำใดก็มีน้ำไปหดเย็นๆบ่คือเต้นก้องเหย้าแบบอื่นใดนั่นต้องหาน้ำมาหดเจ้าของให้เย็นๆจ้า แบบนี้ก็สิมีน้ำเย็นถ่าตลอดสุดสาย ม่วนซืนโฮแซว ส่วนแอดมินนโมของฉันตอนนี้ก็ได้เล่นน้ำกับเขาแล้วแหละตั้งแต่เริ่มสงกรานต์มาแอดมินนโมก็ไม่เคยได้ออกไปเล่นกับเพื่อนเลย ใช่แอดไม่ให้ไปนะ แต่เขาไม่ไป วันนี้เขาก็ได้เล่นน้ำสมใจเขาละ เพราะว่าเขาผ่านมาหน้าร้านพอดี สายยาง ฉีดน้ำเย็นชุ่มฉ่ำขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ อากาศร้อนก็อย่าร้อนตามอากาศนะจ๊ะ